สวัสดีครับ วันนี้เรามาเดินเล่นยามเช้า ริมคลองริมคันนายามเช้าแก่ไปไหมกูวะ มา ตามพี่มา ไปวิ่งมาเร็ว
ไปได้
มีร้านกับ ร้านบ่าว
ไม่เอา
งอกลง มา นี่
นู้นน่ะก็พาไปเลยวัวนู้นไป แม่วัวนู้นไปเลยแม่วัว
ตรงนู้นจะเป็นวัวชนครับวัวชนเขาพามาเดินวัว เขาเดินบนทราย มันจะได้แบบมีกล้ามมากๆมันจะได้แบบ มีแรงมากๆอันนี้ผมกระดมนะแต่ว่าไม่รู้จริงไม่จริงไม่รู้ ทรายตรงนี้ผมว่ามันน่าจะเกิดจากแบบน้ำมันฟ้ามันน้ำมันซัดขึ้นมาครับ เพราะว่าช่วงที่ ฝนตกน้ำมันท่วม ตรงนี้มันเป็นตีโค้งพอดีน้ำมันซัดทรายขึ้นมา ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้สวยมาก ผมดูเวลาไว้ตอนไหน อีพลัดน้ำวะ อย่างนี้พลัดลงไปเนาะ มีแต่เดี๋ยวก็เต้งมึงท้ายหลงหัวกันหลงหัว ติดลงหัวมาเดี๋ยว เดี๋ยว น้ำ อากาศดีๆครับ ไม่รู้เร่งใจดิ อากาศดีๆยามเช้า เธอลงเดินเรื่องเนี่ย รถแต่ว่า ใช่เลยนี่ เนี่ยปกติก็จะมานั่งตกปลากันแต่ก็มีญาติก็มากางเต็นท์นอน วันนี้ไม่มีฝนครับปกตินี่ฝนตก เกือบทุกวันเลย หยุดมาได้ตั้ง2 วันแหละ อย่างว่าเดินไม่รู้ฝนตกเลยไหม ฝนตกเลยไหมไม่รู้จังหวัดอื่น ไม่ตกแล้วอ่ะแต่ตูนตกไหม ตกโอ้โลจังเนี่ย น้องเด็กในนี่ ฮะ น้องวิทย์เด็กใน